อัปเดตกราฟนะครับ คนบ้าเทรด Bitcoin วันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม สองห้า นะครับ อีกหนึ่งนาทีจะครบ เจ็ดโมงนะครับ ก็สำหรับวันที่ เจ็ด เนาะ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด จุดนะครับ ทั้งวันนะ ไซด์เวย์อยู่ทั้งวันเลย ลงไปก็กลับมายืนได้ ก่อนปิด เจ็ดโมง นะครับ เดี๋ยวรอ เจ็ดโมง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูกราฟนะครับ อันนี้ด้านขวานี่เป็นกราฟภาพรวม Bitcoin เนาะ ก็ยังเห็นว่ายังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แนวโน้มภาพใหญ่เป็นขาขึ้น จะครบ เจ็ดโมงแล้วนะครับ ถือว่ากราฟสวยนะ ยืน ยืน ยืนได้ ภายในอาทิตย์นี้แหละ แอดมินว่าต้อง ต้องพุ่งครับ มันไซด์เวย์มาสัก สักระยะละ โอเค เจ็ดโมงแล้ว เริ่มต้นใหม่ มาดูกราฟนะครับ time frame day เนาะ ก็หลังจากเส้น trend line ที่แอดมินตีใหม่นะ สุดท้ายก็ยังยืนได้อยู่ แล้วก็ยืนเหนือเส้น trend line ขาลงสีแดงที่ ที่ตีไว้ก่อนหน้าครับ เพราะนั้นก็มองว่าเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็แนวต้านสำคัญก็คือ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ย น่าจะขึ้นไปถึง หนึ่งแสนหกพันหนึ่งร้อยสอง นะ ต่อไปเดี๋ยวเมื่อวาน เมื่อวานแอดมินรอย่อนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหก นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูพอร์ตของแอดมินนะครับ ครับ แอดมินนะครับ เข้าไปที่ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เข้าไปที่ เจ็ด เหรียญกว่าก็คือ แปด เหรียญนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมามาดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานมันมีช่วงที่ลงไปถึง เก้าหมื่นหกพัน แล้วกลับมายืนขึ้นใหม่ ก่อนจบวัน แท่ง แท่งใหญ่เลย เดี๋ยวถ้าดูเป็น time frame แท่งเทียนมากลับมายืนได้สวย สวยมากครับ แล้วก็ sideway กลับมายืนได้ เตรียมจะขึ้นต่อ นี่คือสี่ชั่วโมงเนาะ เป็น ยังเป็นภาพที่สวย time frame day ก็อย่างที่บอกครับ ตัดแนวเส้น trend line ขาลงมาแล้ว มาดู time frame week ครับ time frame week ก็ยังขึ้นนะ ขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย สวยเลยสำหรับ time frame week นะครับ อันนี้เป็นอัปเดตกราฟของวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้า นะ ก็สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามคนบ้าเทรด Bitcoin กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ